ในพื้นที่หาดใหญ่ครับ เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าและเทศบาลนครหาดใหญ่ เข้าเคลียร์พื้นที่บริเวณสี่แยกโนราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมเปิดกระแสไฟฟ้าและเปิดถนนให้กลับมาสัญจรได้ตามปกติหลังจากที่ถูกลมฝนกระหน่ำจนเสาไฟฟ้าล้มระเนระนาดเมื่อวานนี้ครับ ความคืบหน้าเหตุการณ์ทั้งลมทั้งฝนถล่มเมืองหาดใหญ่เมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ โดยเฉพาะที่บริเวณสี่แยกโนราถนนธรรมนูญวิถีตัดถนน สามสิบ เมตร เพราะทำให้ป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ไปล้มทับสายไฟฟ้า และเสาไฟฟ้าหักโค่นลงมากลางถนนต่อเนื่องกันเป็นโค้งโดมิโนถึง เก้า ต้น ทับรถกระบะที่จอดอยู่กลางสี่แยกหนึ่งคัน แต่โชคดีที่เหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตครับ ล่าสุดบรรยากาศบริเวณสี่แยกโนราเริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว หลังจากที่เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหาดใหญ่ และเทศบาลนครหาดใหญ่ ทหารได้เข้ามาเร่งเคลียร์พื้นที่ยกไฟฟ้าป้ายโฆษณาและเศษซากความเสียหายออกจากถนน จนแล้วเสร็จเมื่อช่วงดึกเมื่อคืนนี้ และระบบไฟฟ้าก็สามารถกลับมาใช้งานได้ตามปกติแล้ว พร้อมกับเปิดให้รถวิ่งผ่านสี่แยกโนราได้แล้วได้แล้วครับ ทั้งสี่ฝั่ง แม้ว่าไฟสัญญาณจราจรยังไม่สามารถใช้การได้ก็ตาม ในส่วนของความเสียหายของอาคารบ้านเรือนที่อยู่บริเวณสี่แยกขณะนี้บางหลัง อย่างตึกที่อยู่ตรงหัวมุมยังคงมีร่องรอยของความเสียหายที่ถูกลมพัด จนกระจกหน้าอาคารแตกละเอียด ซึ่งจะเห็นถึงความแรงของลม แม้แต่กระจกประตูหนาที่ล็อกกุญแจไว้ก็ยังถูกแรงลมพัดลงพังและแตกละเอียดครับ แต่ว่าเมื่อวานนี้เป็นวันหยุดไม่มีใครมาทำงาน โดยอาคารที่มีประกันก็จะให้ประกันมาเคลมความเสียหาย และเร่งซ่อมแซมให้กลับมาเปิดกิจการต่อไป อย่างไรก็ตามหลังจากนี้ทางเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหาดใหญ่ จะเร่งเข้าไปซ่อมแซมระบบไฟฟ้า และเก็บซากเสาไฟที่หักโค่นและสายไฟบริเวณจุดเกิดเหตุออกทั้งหมดครับ
โดยหลังจากที่เกิดเหตุนะคะพลตำรวจโทสาครทองมุนีนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเทศบาลเมืองคอหงส์มณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง นะคะตำรวจสภ.คอหงส์รวมไปถึงสภ.หาดใหญ่ค่ะก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบความเสียหายในทันทีโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะของอำเภอหาดใหญ่ได้มีการระดมเจ้าหน้าที่แล้วก็รถยนต์กว่า สิบ คันค่ะเข้าไปในพื้นที่ทั้งตัดกระแสไฟฟ้าชั่วคราวค่ะเพื่อทำการรื้อถอนเสาไฟฟ้าแล้วก็สายไฟที่ได้รับความเสียหายทั้งหมดส่วนเจ้าหน้าที่ต่างๆนะคะก็จะช่วยกันขนเอาป้ายที่ ตกลงมาตรงผิวจราจรเนี่ยค่ะเคลียร์ออกไปนอกพื้นที่เพื่ออำนวยความสะดวกให้รถเนี่ยค่ะทั้งรถของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแล้วก็รถของเจ้าหน้าที่ต่างๆค่ะได้เข้ามาช่วยเคลียร์พื้นที่ได้อย่างสะดวกอีกทั้งยังเร่งเอาป้ายเนี่ยค่ะออกเพื่อเป็นการรีบเปิดช่องทางในการสัญจรให้กับพี่น้องประชาชนนะคะได้ใช้กันหลังจากนั้นค่ะและอีกทั้งยังเป็นการมัดคอยตรวจนะคะเพื่อเป็นการป้องกันมิจฉาชีพฉวยโอกาสเข้ามาก่อเหตุลักทรัพย์ในห้วงที่ประชาชนไปพักอาศัยอยู่ที่อื่นชั่วคราวค่ะเพราะอย่างที่บอกไปว่าบางบ้านบางอาคารก็คือเหมือนพังเสียหาย เราก็เลยต้องเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องมีการรีบเคลียร์นะคะ แล้วก็เจ้าของบ้านเองอาจจะต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นทำให้ เจ้าหน้าที่ก็รีบเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ผู้ที่ไม่หวังดีมาขโมยสิ่งของที่อยู่ในบ้านค่ะ
จะมีแค่ส่วนบนถนนธรรมนูญวิถีแล้วก็ทางไปสาย โรงเรียนอุดมนิดนึงนะครับบนตรงตรงตรงนี้ประมาณห้าร้อยเมตรที่เราจะต้อง สโคปไฟไว้ยังใช้ไฟไม่ได้นะครับเพราะว่าเราต้อง ทำการซ่อมแซมซึ่งใช้ระยะเวลา การซ่อมแซมคาดว่าแล้วเสร็จไม่เกินสองวันทั้งหมดนะครับจะเป็นปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออแกบอกว่าตอนนั้นฝนตกบักหนักมากใช่ไหมคะแล้วก็มีเหมือนลมพายุเยอะแล้วก็มีรถจอดอยู่คือมันเป็นตดไฟแดงพอดีใช่ไหมคะแล้วเหมือนจอดหลังแกประมาณสี่คันแล้วก็ฝั่งนู้นฝั่งนี้หลายคันแหละเรื่องนี้พอเหมือนแบบ มันก็คือใกล้ใกล้จะไฟไฟก็คือใกล้เขียวแล้วแหละแกก็จะเลี้ยวแต่ว่าก็ไม่ทันก็เด้งเสียงดังตึ้งแล้วไฟติดแบบ แกกลัวมากค่ะแล้วทีนี้ก็อยู่ดีก็แกกับหลานอีกสองคนก็คือมาสี่คนนะคะในรถก็คือลงออกจากรถไม่ได้จนคุณแม่ต้องใช้เท้าอะค่ะถีบเอ่อ เนี่ยค่ะประตูออกมาถึงจะออกมาได้
ฟังเสียงจากประชาชนแล้วเราย้อนไปดูภาพเหตุการณ์ที่มีชาวบ้านได้ถ่ายเอาไว้กันสักนิดครับ ภาพจากกล้องหน้ารถที่จอดอยู่บริเวณสี่แยกจากคลิปจะเห็นว่าทั้งลมทั้งฝนพัดกระหน่ำอย่างรุนแรงและมืดฟ้ามัวดินน่ากลัวมากครับทำให้ป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ที่อยู่ริมถนนล้มไปฟาดสายไฟฟ้าทำให้เสาไฟฟ้าหักโค่นล้มระนาวพร้อมกับแสงไฟระเบิดจากหม้อแปลงไฟฟ้าที่ลัดวงจรทั้งบนเสาไฟฟ้าและที่อยู่บนท่ามกลางความตกใจของผู้คนที่อยู่ภายในบ้านและตัวอาคารบริเวณสี่แยกที่พากันวิ่งหนีครับเช่นในคลินิกที่มีพนักงานกำลังถ่ายคลิปตอนเกิดเหตุและต้องตกใจเพราะเสาไฟฟ้าล้มต่อหน้าต้องวิ่งหนีเข้าไปในคลินิกเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ลมฝนที่ถล่มรุนแรงอีกครั้งหนึ่งในเมืองหาดใหญ่หลายคนบอกว่าเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกและน่ากลัวมากครับ
นั่นก็เป็นเรื่องของฟ้าฝน